พวกคุณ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 แล้วก็ไอคนที่อยู่ข้างหลังคุณด้วยพวกคุณน่ะอคติแล้วคุณชอบคิดว่า อาร์ วี มันเล่นยาก ผมเล่น Ignis ขอเขา donate มา Ignis แบบฉบับมับมับ เดี๋ยวผมจะเล่น Ignis ให้พี่ดูนะครับพี่ชายขอบคุณสำหรับ donate ด้วย Ignis เป็น mage ระยะอืมสำหรับผมเรียกว่าระยะกลางนะ
เคล็ดลับความสำเร็จล้วนอยู่ในม้วนกระดาษทั้งสิ้น
ไม่ใกล้ไม่ไกลนะครับ เหมือนเดิมครับเทคนิคการเล่น mage แม่งก็เหมือนกันทุกตัวนะกด mage มันเคลียร์ creep ครับผม แต่ต้องตีบ่อยหน่อยตัวนี้ นะ เคลียร์ปุ๊บ พยายามกดดัน mage มันครับผม กดดัน mage ครับผมกดดันเสร็จเนื่องจากเราเป็นฮีโร่ที่เคลียร์ค่อนข้างจะไว แล้วก็ตีไวมี passive นะครับพยายามเวทป่ามันนะครับต้องทำให้ได้ พยายามทำให้ได้ถ้าทำไม่ได้ก็ต้องหัดนะครับ ถ้าพี่ไม่ทำแบบนี้ตัวพี่ก็จะกลายเป็นแค่ลูกเจี๊ยบตัวหนึ่งมันไม่ได้เก่งอะไรเลย
หนังสือเป็นเหมือนดังเพื่อนแท้
เอาความตีไวของเราใช้เกิดประโยชน์ ใช่ไหมจ๊ะน้องๆอ่าเหมือนเดิมครับ ปึ๊บกดดัน mage ครับสังเกตว่าผมจะเล็ง skill ไปที่ mage นะ เพื่อให้มันเดินลำบากที่สุด อ่าเคลียร์ก่อน mage เจ็บ พี่ครับแล้วพี่จะตอด mage ให้มันเจ็บทำไมครับ เพราะแบบนี้ไงครับถ้ามันเจ็บปุ๊บมันจะมาช่วยเพื่อนไม่ได้ครับผม นี่แหละครับเหตุผล พอมันเจ็บเท่านั้นแหละ เราก็จะเล่นคนเยอะกว่า นี่แหละฮะเหตุผลการตอดให้เจ็บ เห็นไหมบวกยังไงก็ชนะเพราะแม่งเยอะกว่าคนเรามันมีเยอะกว่าเล่นยังไงก็ชนะ mage เขาต้องกลับบ้านแต่ mage เราไปต่อ อยู่ในน้ำสบายกว่าเยอะเลยเห็นไหม mage ยังไม่เคลียร์ creep เลยเดินเล่นต๊อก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  เนี่ยคือ mage ทั่วไปที่คุณเจอใน rank นะ แม่งไม่สนใจหาอะไรจะเดินจะบวกอย่างเดียว ป๊อ หลอดยากจริงๆ วับ โอ้ นึบ บึ้ม กดดันกดดันนะ เหมือนเดิมครับเห็นไหมคีมันชนอีกแล้วเนี่ย โอ้ยสวัสดีคิวเลนหันหน้าสู้หันหน้าสู้ หันหน้าสู้หันหน้าสู้หันหน้าสู้แล้วกูสวนไง ก็มาดิน้องอืม
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
ก็มาสิก็มาสิ
skill ultimate พร้อมแล้ว
เคลียร์ creep ครับกดดัน mage ครับผม เคลียร์ creep กดดัน mage จึ๊บเวลสาม เฮ้ยโอ้โหลึกเกินไปหรือเปล่าน้องชาย เฮ้ยชื่อคุ้นๆว่าไอ้ทันจิโร่เนี่ย ตีครับตีเยอะๆเล่นตัวนี้ต้องตีเยอะๆครับ
ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
เรียบร้อยนะ เรียบร้อยเอาเพ อุวะอุวะ เคลียร์ก่อนเดินก่อนเสมอ mage ใน rank ทั่วไปส่วนใหญ่เป็นแบบเลเตอร์ครับ ถ้าอยากเก่งกว่ามันก็ต้องทำตัง ทำให้มันแตกต่างกับที่มันทำ เคลียร์ก่อนเดินก่อนครับเคลียร์ทีหลังก็เดินทีหลังก็แพ้ไป เคลียร์ก่อนเวทก่อนนะ
skill ultimate
พี่ครับแล้วเราจะรู้ได้ไงครับว่า creep เราอยู่ตรงไหนครับผมนี่ดูตรงนี้ครับดูจาก creep ป้อมฝั่งเรา แล้วมันก็จะอยู่ฝั่งในกับฝั่งตรงข้ามเหมือนกัน อ่าชื่อ เคลียร์ก่อนเดินก่อนครับ mage ที่เก่งคือ mage ที่เคลียร์ก่อนครับไม่ใช่ mage ที่ kill เยอะนะครับ เพราะแล้วถ้าเราเคลียร์ก่อนเราจะเดินก่อนนะเดินก่อนปุ๊บเราก็จะคุมเกม เคลียร์ก่อนเดินก่อนครับจำเอาไว้ อยากแตกต่างต้องเล่นแบบนี้ครับ
แนวป้องกันศัตรูหายไปแล้ว super
เคลียร์ก่อนเดินก่อนเคลียร์ไวคือคนเก่งครับไม่ใช่คนที่ kill เยอะคือคนเก่ง เคลียร์ก่อนเดินก่อนเคลียร์ก่อนเดินก่อนจำเอาไว้ ปึ๊บ ช่วยได้เท่านี้ stun ได้หนึ่งทีเคลียร์ก่อนเดินก่อนเคลียร์ก่อนเล่นก่อนครับผม คนไหนช้าก็รอไปเห็นไหมเราไม่รอนะเราไม่รอ เราจะไม่มายืนรออะไรทั้งสิ้นนะครับเราเป็น mage aggressive spam skill โยกหลบนิดนึง ปึ๊บ แล้วหันสวน spam skill ปึ๊บ ปา เราจะบวกก็ต้องเคลียร์เหมือนเดิม creep หมดหรือยัง creep หมดแล้ว creep หมดแล้วก็เวทครับผมไม่ต้องทำอะไรเยอะแยะ ผมดูพี่ทุกวันกดลงซูได้แล้วครับสุดยอดครับน้อง เคลียร์ก่อนพิมพ์ก่อนเคลียร์ก่อนเดินก่อนครับใช่แล้ว เอา creep มาชนป้อมเราแปลว่า creep ก็ชนป้อมมาเหมือนกันเอาเคลียร์ก่อนเดินก่อน สังเกตไหมผมไม่ได้เดินไปช่วยใครเลยเว้ยแต่ผมคุมตรงกลางหมดอ่ะ ก็คือถ้าเพื่อนโดนลุมก็ ไม่เป็นไรนะครับ ปึ๊บ อ้าวมันไม่เดินออกมา เออจริงๆเลย ผมถึงบอกว่าเลนกลางมันสำคัญมาก ถ้าคุณเล่นกลางดีอ่ะไม่แพ้หรอก แพ้ยากจริงๆ ออกตัดเลือดมาก่อนตีครับผมตี ออกคาถาสโล
พ้นไม่พ้นกระดาษทั้งสิ้น
ทำซีซีนิดนึง อึ๊บ เวลาถอยอย่าถอยลึกครับ ไม่งั้นเพื่อนเราจะโดน เราต้องเดินสวนเข้าไป เพราะเราเป็นตัวถึกเห็นไหม เห็นผมเดินไหม ผมเดินสวนเข้าไปเห็นไหม เพราะว่าตะกี้ถ้าเราถอย ดอเรียเราจะตายครับ เราเดินยัดกลับเข้าไป เพื่อไล่ตัวข้างหลังออกไปครับ เพราะอย่างงี้มันค่อนข้างจะถึกอยู่แล้ว ตัวเราไม่ได้บางนะ เราก็ไม่ต้องกลัว เนี่ยมันคือ mage ที่ดีครับ เห็นไหม เนี่ยมันคือ mage ที่ดี ถ้าคุณเล่น mage อย่างนี้ได้ คุณเล่นกับใครเขาก็อยากเล่นด้วย เข้าใจไหม ใครๆก็อยากเล่นกับคุณ เพราะคุณแม่งคุมกลางดีจัดจัด
เอาให้สิ้นซาก
เราไม่จำเป็นต้องฆ่ามันครับ แต่มันต้องเจ็บ สังเกตไหมผมฆ่าเลเตอร์ไม่ได้เลยครับ แต่อเลเตอร์ไม่เคยมีเลือดเล่นเลยนะครับ เห็นไหม
ตาบอดไปซะ
แค่นี้เอง ง่ายจะตาย อืม ผมไม่ได้เกิดมาฆ่าคน แต่พวกมึงต้องไม่มีเลือดเล่นเท่านั้นเอง อึ๊บ จบเลย จบเลยเห็นปะ เจ็ดนาทีเป็นไง เกมแม่งแบบ คนละเรื่อง
หนังสือเป็นเหมือนดังเพื่อนแท้
ใช่ครับ ตอนนี้คือ คือถ้าเราเล่นกลางดีอะ เลนข้างมันจะต้องมาวุ่นวายกับเราแทนครับ อืม เราไม่จำเป็นต้องวิ่งหาใคร เดี๋ยวเขาจะวิ่งมาหาเราเอง
เพลิงมรณะ
เข้าใจไหม คือถ้าคุณมัวแต่แบบ โอ้ เคลียร์เสร็จแล้วก็ไปช่วย carry โอ้ มันคุมกลางไม่อยู่หรอก
มันก็ไม่แข็งแกร่ง หากไม่มีจิตนำพา
เนี่ยผมไม่ได้เดินไปช่วยใครทั้งนั้นน่ะ แต่สิ่งที่ผมทำคือผมจะบังคับให้มันต้องมาช่วยเลนกลางมัน
โจมตี คิวเลน
จึ๊บ อืม
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
ว่าไงแล้วเมจิกเชียน ว่าไง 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 โอ้
รวมตัว
แล้วเจอกันใหม่คุณทะเล ชิบหายแล้วจ้า คุณทะเล สวย มันไม่ได้แปลว่าทำอย่างนี้ชนะนะ คือเพื่อนก็ต้องเอานิดนึงนะครับ ถ้าเพื่อนไม่เอาหาแล้วก็แพ้อยู่ดี ไปซื้อฟอสการ์ดเพิ่มความถึกนิดนึง คอยลองดักแล้วป่าเติม ป่านี่ก็เติมเหมือนกัน ไม่เห็นเหรอป่ามันก็เติมเหมือนกันครับ offlane ด้วย มันเติมยัน offlane เลยไม่เห็นเหรอเนี่ย ก็บอกแล้วไง อาร์ วี เหมือนชักเขยอ ไม่อยากโดนป่าเติมก็บุกป่ามัน เลือกเอง บอกไปหลายทีแล้ว อยากจะเป็นคนบุกให้เขาบุก เลือกเอาเองครับชีวิตอะ ถ้าผมไม่บุกมันน่ะ มันก็บุกผม ผมก็เลยเลือกบุกมันไง คีร่ามันก็เลยไม่ได้ฟาร์มนี่ไง ถ้ากลัวก็รอเขาบุก ถ้าไม่กลัวก็เล่นแบบนี้เนี่ย เนี่ยผมกลัวโดนเขาล้วงไหมกลัวกูกลัวโดนจับด้วยแล้วทำไมกูเดินอย่างนี้เพราะกูจะเป็นคนเปิดมันไงกูจะดึงมันก่อนไงอืม เข้าใจไหม พี่มัฟเดินไม่กลัวล้วงเลยเหรอคะกลัว แต่มึงให้กูทำยังไงเพราะกูไม่อยากโดนมันเปิดกูต้องเดินอย่างนี้
ออกมาแล้ว
เพราะกูจะเป็นคนดึงมันก่อน มันจะไม่ได้ดึงกูกูจะดึงมันอืม ดูเดินอย่างแหลม ทำไมถึงเดินอย่างนี้ทำไมเดินนำล่ะ ก็กูกลัวมันล้วงไง พี่ไม่กลัวโดนจับเหรอกลัวแล้วทำไมเดินอย่างนั้นเพราะกูจะเปิดมันไง เนี่ยกูกลัวโดนจับจะตายห่าแต่กูไม่ให้มันจับเพราะมันต้องเจ็บก่อนที่จะได้จับ แต่ถ้าคุณรอคุณก็รอมันจับเท่านั้นเอง ซึ่งผมไม่ใช่ ผมไม่ชอบรอ ผมกลัวโดนล้วงผมก็เลยไม่รอให้มันล้วงไงอืมนี่ไงเห็นไหม กลัวโดนจับด้วยแต่กูก็ไม่รอให้มึงจับไง อึ๊บอืม
สอนครบทุกตำแหน่งแล้วสอนหน่อยได้ไหมคะ
อึ๊บ
ทำยังไงจะมีตำแหน่งแฟนสักที
อืมกลัวโดนคีล่าล้วงไหมกลัวกลัวโดนเลสเตอร์จับไหมกลัวกลัวโดนคิวเลนล้วงตุบไหมกลัวแล้วทำไมเดินอย่างนั้นเพราะกูจะดึงมันไงกูจะเป็นคนใส่มันไงถ้าคุณไม่ทำแบบผมคุณไปยืนอยู่หลังป้อมแล้วไงอ่ะสุดท้ายมันก็เดินมาฆ่าคุณไงแต่สิ่งที่ผมทำคือผมจะไม่ทำแบบนั้นนะผมจะเป็นคนเดินใส่มันมันจะฟาร์มผมไม่ให้ฟาร์มมันจะเคลียร์ creep ผมไม่ให้เคลียร์มันจะล้วง
แม้ความจริงจะต้องแลกมาด้วยราคา
ผมไม่ให้ล้วง เพราะผมจะเปิดมันก่อนนั่นแหละสิ่งที่เราต่างกันเวลาเล่นนะครับทำไมพี่มาเล่นไม่เคยโดนล้วงเลยเพราะกูไม่รอไงเข้าใจไหมกูไม่เคยรอเพราะผมไม่เคยรอมันล้วงไงคุณเคยเห็นผมรอมันล้วงไหม carry โหดจัดครับผมแต่ผม เอ็ม ไง สี่สิบหกเปอร์เซ็นต์ เพราะฉะนั้นย้ำอีกครั้งหนึ่ง rov เหมือนชักเขยอครับอยากให้เกมเป็นยังไงทำแบบนั้นถ้าคุณรอคุณไม่ดึงเขาก็ดึงถ้าคุณดึงเขาก่อนเขาก็ล้มเพราะฉะนั้นคุณเล่นง่ายเล่นยากขึ้นอยู่กับตัวคุณเองทั้งหมด